ตอนนี้อย่าเมื่อหนูไปหรือดวงใจแม่แอบนั่งร้องไห้ ตอนนาสาวงาม ตอนนั้นไม่ว่าพระนางเจ้าฟ้าวติดสถาน นี่ยังไงมาไรมากรุงศรี ไงสวรรค์ช่วยบันดาล ไงมาเปลี่ยนใจยาวิวา แล้วนั้นกระบองราณีตั้งสักตีพระนาง นครโรมิรันเนียนตะบัน เมืองมันดามินนง ตอนนี้หน่วยนี้ต้องติ้นยักษ์ นันทจักคือบิดาผู้เป็นเจ้าซาตาน คนโยยศยศยักษ์ ตุกอาณาจักรแล้วเกรงกลัวมารตุกตินตานคนเกรงกลัว ไม่ว่าตัวตุกติด อิลพรหมยมนา เมืองนาคราชจันนากาศพอเคยรบ หน่วยนาจับตัวจันนากานิด เมืองในตินได้กริยากลา อ๋อมีเคยมาต่อฤทธิ์สิบติดคนยกย่อพอนี่คือจอมยักษ์ อ๋อแต่แสงตะวันเจ้ากำพร้า อ๋อไม่ว่ามารดาเธอตึงตาย ด้วยแสงตะวันเกิดมากำพร้า มารดาเธอถึงตายเห็นต้องนั่งร้องไห้ไอ้มารายมันตุกนัก ตัดสินใจมาตอนเดือนพอเดินทาง ยกอย่างจากเมืองอยากโชคดีนัก วันนี้ไปรับแม่เลี้ยงหนุ่ยหน้ามาเกียงนอน <laughs> แสงตะวันลูกรักของพ่อ หวัดดีนะคะพ่อนันทจักรอืมหวัดดีลูก มันเป็นเรื่องที่แปลกอะไรคะ พ่อเองยักษ์นันทจักรก็เป็นยักษ์ที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ของเองอีนางยักษ์บังขีวันก็เป็นยักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมสวรรค์มันดันส่งลูกมาเหมือนมนุษย์ คราวนี้ปัญหามันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีก ไอ้พวกยักษ์ทั้งหลายมันไม่เป็นเพื่อนเล่นกับเธอเลยเลย มันรังเกียจหนูค่ะ มันบอกหนูไม่มีเขี้ยว ผิดเผ่าผิดพันธุ์พวกมันน่ะ มันจะจับหนูกินด้วยใช่ <laughs> พวกยักษ์เนี่ยมันชอบกินเนื้อสัตว์กินเนื้อมนุษย์ อืม หนูก็อยู่ลำพังคนเดียวมาอย่างเงี้ย ต่อไปนี้สบายใจได้แล้วลูกเอ้ย พอออกเดินทางไปถึงดินแดนนครเชียงอินถิ่นชาวมนุษย์โชคดีทำไมคะ ไปเจอ องค์ราชินีชื่ออะไรแล้วกูลืมแล้วจำไม่ได้ เป็นม่ายผัวมันตายแล้ว ก็เลยนัดแต่งงานเลยเนี่ยพอกำลังจะเดินทางไปรับตัวเจ้าสาว อ๋อก็รักพ่อเลยฮะรักไม่รักไม่สำคัญหรอกกูรักเองก็ใช้ได้ละ <laughs> นี่คือไม่เกี่ยวลูกสิ่งใดพ่อต้องการมันต้องได้ ตอนขากลับโชคดี <laughs> ทำไมคะ พอเดินทางกลับเจอมนุษย์สองสาวนอนหลับอยู่บนศาลา กูคิดขึ้นได้ว่ามึงยังพูดภาษามนุษย์ยังไม่มีความแต่ชำนาญ ก็เลยจับไอ้สาวมนุษย์สองสาวนั้นมา ถามชื่อระหว่างทางไอ้ตัวเล็กมันชื่ออีนางเปียก ตัวโตน่ะชื่ออีนางพูนแก้วเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยเธอไปก่อน สวยไหมลูก ตายแล้วพ่อนี่หนูยังไม่รู้เลยนี่สาวมนุษย์เออนั่นสิหนูยังแปลกใจว่าเอ๊ะพ่อเอาผู้ใดมา แล้วทำไมมันไม่มีเขี้ยวมันคงไม่ใช่ยักษ์ แล้วเดินได้สองขามันหนูด้วยสวยทั้งนั้นเลย นี่เป็นผู้หญิงทั้งคู่เหรอผู้หญิงทั้งหมดแหละ ผู้ชายนำมาไม่ได้ทำไมอ่ะอ้าวก็พ่อมีลูกเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันก็มีลูกละดิ แล้วก็ทำมันยังไงเฮ้ยอย่าถามอย่าถาม ค่อยรู้เอง ไม่มีซ่อนไรปึ๊ดไม่ปึ๊ด คราวนี้เนี่ยดวงมันเวรแล้วแหละอีนางเปียกเอ้ยโบเรานี่ ที่ลังจำมันจะเมาปลือกแค่นี้ตึงเรือนอย่านอนอยู่บนล่าง นั่นเนี่ยอยากจับอะไรกันนี้ <laughs> นี่แต่มันรู้ว่าโป้มตอมเร็วแล้วนี่ นี่มันยังคิดว่าเมียอยู่จะมันรู้โป้เมียนี่ ทำตัวระวังนะน้องนะ อยากกินแต่มึงอย่าทำให้อยากรู้ว่าโป้นะ ฟังไม่ไปล่วงพูดนี่ เหี่ยวหนังนะมึงอย่ายืนเด็ดขาดนะมึงอย่ายืนเหี่ยวนะ มนุษย์มันจะยืนเหี่ยวมันโป้ตึงป้มยาวหรือก็อยากครุบแล่ปันยืนเหี่ยวนะ กวางไม้ไปร่วงพูดนั่น มึง มึงอย่าอย่าเช่าตะ กูเตียวกูเตียวลูกลูกกูเตียวลูกอยากอยากอยู่นี่ เงี้ยวมันปลื้อวู้วู้มันไม่ไม่ใช่รู้ว่าเรายิ่งเออเรายิ่งเออ เรายิ่งเออใช่ใช่นี่ มันคุยอะไรอะลูกหนูไม่เคยเข้าใจเลยเพราะไอ้นางเปียงนี่พูดหนูเหนื่อยเหนื่อยอะ กว่าจะพูดออกมาได้สักประโยคเนี่ยวุ๊กวุ๊กวุ๊กอะไรไม่รู้ มันติดอ่าง อะไรนะมันติดอ่าง พูดติดอ่างเออ ชาวยักษ์มีไหมมีกูเจอกูตีตายหงหมดอะ รำคาญพูดแล้วน่าเบื่อแต่นี่มีน้อยปล่อยไว้ก่อน มึงว่างค่ะมึงอันติดบัญชีอยู่มันกันนั่น มันไม่มีตัวแต่เนี่ยก็ตอมนี่ อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์พ่อกลับ เองอยู่กับอีนางเปียกนางพูดแก้วเป็นเพื่อนเล่นไปก่อนนะ แต่ก็รักพ่อหรือเปล่าล่ะกูบอกแล้วไม่สำคัญตรงนั้นหนูเป็นห่วงนะ เดี๋ยวมนุษย์มันทำร้ายพ่อตายแล้วหนูอยู่กับใคร <laughs> เองนี่นอกจากหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์แล้วใจก็เหมือนมนุษย์ด้วย มึงจำเอาไว้แสงตะวันสวรรค์ยังไม่ส่งบุคคลที่เอาชนะกูเนี่ยมาเกิดในพื้นแผ่นดินโลกนี้หรอก <laughs> กูใหญ่ที่สุดแต่ทำใจใหญ่เท่าน้อยเอียดว่าโลกไปไอ้มึงอย่าไปยุ่งก็ดัก อีนางเปียกอีนางบุญแก้วมึงสอนให้ลูกกูขานแบบสาวชาวมนุษย์หน่อยด้วย เดี๋ยวแม่เลี้ยงมาเรียกมันจะขานเป็นภาษาชาวมนุษย์ทำให้เขาอุ่นใจเพราะหน้าตามันเหมือนมนุษย์อยู่แล้ว เออดีเหมือนกันนะพ่อนะนี่นางเปียก เอ็งพูดติดอ่างเหรอ ฮะ ติดอ่างอย่างเดียวใช่ไหม อยู่ อยู่เมืองอยู่เมืองมนุษย์ติดธนาคารด้วยแหละปากบอก <laughs> ไม่จะมาจ่วยเชี่ย ไม่ต้องบอกก็แล้ว นี่เองขานแบบสาวชาวมนุษย์ให้ข้าฟังหน่อยสิแม่เลี้ยงมาข้าจะได้พูดขานแบบชาวมนุษย์ แม่ชาติพูดยับปึ๊ด ไม่มีชูมารยาทเลย นี่ลูกมนุษย์เพียงก็ช่วยผลเนียน จะมาแช่นไม่เคยโตแล้ว นี่ไม่ แดงนอกอันตรายน้อยถ้าเป็นสิ่งของบ้านเรานะเพียงนะ เปียกรู้จักไหมลูกไอ้ไรข้างนอกแดงข้างในอันตราย ไม่ไอ้ปี้นี่กัน ลูกกี้กากนะไม่รู้ฮะ ข้างนอกแดงในอันตรายน้องเปียกว่าลูกไร ลูกลูกทัดไอ้ไรวะ ลูกทัด ลูกทัดน้อยลูกลูกลูกทัดแลแดงนอกอันตรายน้อย ลูกกี้กา กี้กี้กาอันตรายไรอยู่ มันก้มเลยลิงก็ไม่กินลิงไม่กินแล้วคนไปแดกก็ทำเลอไรอยู่ <laughs> ที่มึงกินแล้วลิงมันไม่กินแล้วแล้วคนไปกินกันทำไรอยู่แต่โลกทัดมันนั่นอะไรไรโอ้ มึงแลตามชนบทที่เวลาเราไปเที่ยวเล่นนั่งตอนนี้ กูนึกห่วงอนาคตเยาวชนเกินนะ เรือ ไอ้สิ่งของที่นำไปค่ายในงานนั่นไง หัดค่ายปืนแก๊ปก้อนเงินไหมปืนแก๊ปทำมันปืนจริงพูดได้ นู่ไปร้องข้อเงินทองพ่อแม่ซื้อแป้งปังแป้งปังยิงกันแป้งปังแป้งปังเล่นเกมกัน ไอ้ลูกกลมๆที่มาได้มาเล่ด้วยกลมๆที่ขวางเลยตั้งระเบิดมันปืนพืชอะ ไอ้ปันจุดจะรวดแล้วอะ แดงนอกแล้ววีปัง วีปัง ปันก้อนพระชวดชอบยังไม่เห็นได้จุดไปลงในตักฐานครู ถึงอันนี้ ท่านครูชวดอยู่แหละกุศลาตามมากุศลาตามมาอปยากตาธรรมากันตเมวิปัง เด็กในมันเช้าเบจุดกันทั้งเปจัดแม่แม่มันไม่ซ้อนที่โตกะละเต วัดไหน ไอ้นี่กูออกมึงนะแล้วอ๋อ แต่มันไม่ควรนั่นที่จุดไปทุกพระจ้องกงเจ้าตะกูกูด่าแม่จริงนั่นแหละ แต่บางงานนะศรัทธานะคณะอบตคณะผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการเขาแก้งกันบอกกับพี่น้องที่ค่ายก้องอื่นค่ายไปครับ ที่ค่ายมะม่วงค่ายขนุนที่ค่ายนมลูกปองได้แต่พันแป้งแป้งนี่อย่าเอามาค่ายเด็ดขาดเป็นการฝึกนิสัยเด็ก ฝึกเพื่อเอ้า มันยิงแป้งแป้งมันไม่ตายได้แป้งไอ้นู่ตำตายไอ้นู่ตำตายไอ้นี่ยิงแป้งนะกูมีปืนแป้งมาแป้งไปไม่ตายมันแล้วว่าปืนผมมันโดนนั้นได้ตายจริงแล้วแล้วเลือไหม นี่คือการฝึก เพราะฉะนั้นกูจึงสรุปไปเห็นว่าไอ้แดงนอกนี่แหละอันตรายน้อยมึงเชื่อตาแม่ค้าพอแป้งทิ้งยิ้มทิ้งแป้งทิ้งยิ้มทิ้งเพื่อเดี๋ยวเม็ดมาซื้อเหล้าแล้วแหละ มันคุยอะไรกันนะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรอ่ะพูดเรื่องเมืองเราเรา เอ็งขาดให้ข้าฟังหน่อยสิ พ่อเรียกมาเลยพ่อ มันไม่ขานไม่ให้ความรู้ไม่แนะนำหนูจะหักคอเลยเรียกยักษ์อื่นมาแดกเลย ฟังได้ได้ขายแล้ว ขาได้ลูกก็ฟังหน่อยดินางเปียกมึงนะโชคดีนะไอ้มนุษย์ทั้งสองเนี่ยไอ้นางเปียกไอ้นางบุญแก้วไม่เคยมีมนุษย์ไหนมีชีวิตอยู่ได้ในเมืองยักษ์เกินสิบชั่วโมง กระดูกกระเดี่ยวก็เคี้ยวไม่มีเหลือแต่นี่กูอยู่เป็นเพื่อนของลูกกู พวกมึงเป็นมนุษย์โชคดี แต่ถ้าเป็นผู้ชายตายโหงหมดแล้ว บุญแก้วมึงช่วยปลดไก่กูควักที่ดีแล้วควักไก่กูก็ไม่ใจไว้ได้อยู่ดิ ไอ้กูรักกูเงินมันได้รู้แต่วันนี้กูนึกเกลียดไปแล้วเว้ยอ๋อเนี่ย เบลอไปครับ ควักพื้นก็คู่กับไม้เตะไหว อีนางเปียก ขานให้ลูกกับฟังหน่อยดิ ขานสิไว้ สาวชาวมนุษย์ก็ขานยังไงอะ รู้กันรู้ เพคะ ฮะ เพคะ ฮะ ดูดิพ่อมันเงียบเลยมึงหวงความรู้มึงเหรอภาษาชาวมนุษย์กูเรียนหน่อยไม่ได้เหรอขานสิอีนางเปียก มึงจะตายโหงอยู่เนี่ยขานสิ เพคะฮะ เพคะ ฮะ เรียกเลยพ่อถ้ามันไม่ขานคำนี้กูจะดึงให้คอหลุดเลย มึงอยากเห็นว่ากูหน้าตารูปร่างเหมือนมนุษย์นะ กำลังกูเสมอพ่อนะไว้ อีนางเพียก ขานสิ ได้ เพคะ ฮะ โรแม่มึงเนี่ยมึงไม่โรแม่มึงเออ ก็การเหมือนนั้นปล่อยได้แล้ว ง่ายทีเดียวพ่อขันไม่รู้แม่ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย ใจแต่พอมาตัวนี้มันโรขึ้นมา ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ นี่นางเปียกมันการไม่ถูก เอ็งขานได้ไหม ขานได้เรียกอีนางบุญแก้วสิหลงเวลาไอ้เปรตเนี้ย อีนางบุญแก้ว เพคะอะไรนะเพคะอ๋อง่ายนิดเดียวพ่อ เรียกหนูด้วยสิแสงตะวันเลยเพคะ อีนางบุญแก้วเพคะ อีนางเปียกมาครับมาตามไอ้บากฮะ ก็ว่าเพคะเพคะอย่ามาครับ ไม่ขั้นเพคะเลยแต่กูเคยอดไม่เคยรับผิดชอบเรา หนูขานได้นะคะ เจ็ดวันพ่อกลับแน่นะเจ็ดวันกลับลูก มาด้วยแม่เลี้ยง คราวนี้เธอจะได้มี เอ่อผู้ที่มาดูแลแม่เลี้ยงนี่คืออะไรอ่ะ คือผู้มาดูแลชีวิตเธอแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตอีนางยักษ์มัคคีวันมันตายโหงไปแล้ว เอ็งอย่าออกนอกตำหนักโดยเด็ดขาด
ค่ะ
ไอ้ยักษ์ไหนมาถามพ่ออยู่ไม่อยู่บอกไง
บอกว่าอยู่ค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าไม่อยู่
หนูกลัวมันโดนรังแกสิพ่อมาอยู่ใครจะดูแลหนูอ่ะ
เออฉลาดเธอ ไป หัวเราะอะไรอ่ะ
ช่วย
ไม่ต้องแล้วปักจวดหัวเขาอ่ะ เพื่อนช่วยหัวถึงนี่ดีตายห้องปลื้อ รู้อยู่แล้วว่ายักษ์ฮะ พอไปแล้วอีนางเปียกอีนางบุญแก้วเองอยู่ในตำหนักออกนอกไม่ได้นะอยู่กับแสงตะวันลูกข้านะได้ไปกะ นะอีนางเปียกนะเองนี่ดื้อนะอย่าดื้อนะ ได้ได้ได้ไปเบไปเบกะกะกะ พอไปลูก bye bye ลูก
บ๊ายบายค่ะ อีกไม่ช้าข้าจะมีแม่เลี้ยงพ่อบอกพ่อจะมีน้องให้ข้าด้วย <laughs> แต่ถามว่าทำไงพ่อไม่เห็นบอกนี่นางเปียกมาตรงนี้สิ
อ้าว
มันเป็นอะไรอ่ะ เอ็งอยู่เมืองมนุษย์เอ็งมีผัวแล้วยัง ฮะ เอ็งมีลูกมีผัวแล้วยังอยู่เมืองมนุษย์น่ะ
ปูนแก้วเรายิ่งเออใช่เหรออ้าว นี่ก็ว่าใช่เห็น รู้ลูกยักษ์ว่ามีผัวแล้วเปล่าวะ มันไม่รู้ยิ่งใจนี่พวกยักษ์มึงแล่แต่มันซ่อนลูกแต่ไอ้ต่ำลายฮักโก มันไม่ได้เกิดจากซ่อนธรรมะเลยนี่น้องเปียก ถึงเรานี่บุญกูจนได้เกิดสร้างมาอยู่ได้แต่ยักษ์มันลงว่าเมียอยู่นี่ เออเออว่ากูยิ่งอ้าว นี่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 แหละนอกใจนี่ นี่ถ้ามีห่วงวันนี้ถ้าโดดกับโพไม่ออกลูก ตะกำก็ไม่มีลูกเลยนี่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 จะไปล่วงจับอยู่นี่นี่นี่ นี่แหละใจถ้ามีปเนียนใจ ยา เข้าใจหรือไม่อ่ะยา ยาอย่าเพื่ออย่าปล่อยอ้าว
อะไรอะเอ็งคุยอะไรกันล่ะ
เอ็งมีลูกหรือยัง ยังไม่มี
อ๋อเป็นสาวบริสุทธิ์อย่างข้านี่แหละ
อุ้ยตายแล้วลืมสิลืมสั่งพ่อ สั่งอะไรอ่ะ
ข้าจะมีสามีมีผัวสักคนก็ต้องมีชาวมนุษย์ เรื่องอะไรจะไปเป็นเมียยักษ์อ่ะลูกยักษ์ฉันเกลียด ไม่น่ารักเลยผิวก็หยาบกร้านแล้วมีเขี้ยวมีอะไรด้วยตอนนี้ดันพ่อเอามนุษย์ผู้หญิงหมด ทำไมอ่ะ ทำไมพ่อไม่นำมนุษย์ผู้ชายมาฝากแสงตะวันสักคนฉันจะได้มีลูกฉันจะได้มีผัว ตายนี่จะเป็นผู้ชายสักคนนะ ฉันจะเป็นเมียแล้วจะได้มีลูก
น้องเปียกเดียว มึงอย่าขึ้นชกไม่นวดมันพันมือตาตายแหละ ไม่ใช่คือเราได้ล้างแค้นในหม้อแม่พันวาชา ฮะไม่รู้ชีวิตเราได้กลับเมืองมนุษย์ไหมไม่รู้มีต้มได้ต่อได้ แต่นี่นี่เป็นโอกาส ผมว่าแม่พันวาชาไม่ได้รักยักษ์ยักษ์ไปบังคับเราก็เอาลูกยักษ์ตอนนี้เราแสดงความเป็นลูกผู้ชายขึ้น นะ เออ เอาเอาอันนี้น้องเปียกเราใช้แบบประชาธิปไตยนะ ไอ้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 ลูกอยากเลือก ตอนนี้เราเปิดเผยตัวเป็นผู้ชายทั้งคู่เลยลูกอยากเลือกเตียวคนไหนก็ให้คนนั้นเอาแต่กับในน้องน้ำนี่ปลาตัวเดียวแหละเบ็ดช่องคัน ปลาจะกินเบ็ดเคยเราอย่าทำน้ำเผื่อมกันนะเดี๋ยวเดียวนะ นะ เราเพี้ยกันไม่ได้ว่าตัวเล็กอยากไม่เอา อีล่วงนี้ตัวเติบบึกบึนอยากเป็นจอบเติบเติบ มึงตัวใหญ่จริงไงแต่ว่ายุ่มเล็ก มึงถ้าเป็นทุเรียนก็จะหนีไข่ใหญ่แต่เปลือกไม่มียุ่ม เรารู้แหละจริงไงแต่ม่อนทองแหละ เออเอาได้ลูกอยากมันพิจารณาอะไรเองคุยอะไรกันล่ะ น้องแสงตะวันค่ะ แต่สมมติว่าผีปุ่นแก้วหรือผีเปียกเป็นผู้ชายได้น้องเอาไหม เองอย่าพูดให้ข้าปลื้มใจเล่นนะ ข้าไม่ชอบเป็นได้จริงหรือเปล่าล่ะแต่ถ้าเป็นได้จริงเอาไหม โอ้ยก็โชคดีสิ <laughs> พ่อน่าจะจักกลับมาแสงตะวันก็มีคู่ชีวิตแล้วใครอะว่าแต่คนไหนเป็นผู้ชายได้เปียกหรือปุ่นแก้ว ถ้าสมมติเป็นได้ตั้งคู่น้องเอาเคย เริ่มเคี้ยวแบบ เองทั้งสองนี่เป็นผู้ชายได้ทั้งคู่นั่นเหรอ นั่นแหละน้องเอาเคย โอ้ เอาใครดีนะ อืมแต่เป็นผู้ชายได้จริงอ่ะแหละแบบชัดจีคือชัดจีนี่บางอารมณ์มันกัน ไอ้มันมนุษย์เรามันกันนั่นแหละ พอจะเลิกกินแบบกูแหละ ถ้าเป็นผู้ชายได้จริงๆเนี่ย ข้าจะเอาใครดีอ่ะ ปูนแก้วนี้ ร่างกายบึกบึนใหญ่โตคล้ายๆชาวยักษ์ มึงอย่านาเปลือมกูตุนน้วยเร็วนะตุนน้วยเร็ว ถ้าได้เป็นเมียพูนแก้วไปไหนมาไหนเมืองยักษ์นี่มันแปลกนะไอ้ยักษ์ตนไหนชอบผู้หญิงคนไหนในเมืองยักษ์เนี่ยมันเข้าไปแย่งเลยถ้าผัวมีกำลังไม่พอสู้ยักษ์อื่นไม่ได้ก็ต้องเสียเมียยักษ์อื่นก็เหมือนม้ามันเราอะไรแบบนี้ ไอ้ปากดำปลาไปตึงไปโจ้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนู้นไม่ได้ตาว่ากำกวัดตั้งไว้ เอาตัวเมียก่อนตัวเมียนางเอกเลียเปลือกต้มอยู่ก่อนแล้วตัวผู้คบกันก่อน ตัวไหนแปรเปือนก็ยืนแลอยู่ที่ลูกโตไม่รู้เข้า ไม่ใจมีวัฒนธรรมอะไรนี่ น้องเอาเคยตกลงถ้าได้บุญแก้วเป็นสามีเนี่ยนะไปไหนมาไหนนะถึงเป็นมนุษย์ยักษ์ก็คงเกรงใจเพราะตัวมันโตนี่ เอาผีใช่ไหมน้อง แต่มันเสียอย่างเดียวอ่ะเอ็งมีโหนกอะไรตรงนี้ มันคล้ายกับสุนัขพันหนึ่งในเมืองยักษ์ เกิดข้าเป็นเมียของเองอ่ะไอ้ยักษ์ที่ไม่รู้ว่านี้คือมนุษย์มันคิดว่าข้ามีสามีเป็นหมาไม่เอาอ่ะ แม่มกินเนื้อนุกแล้วมากินแบบนี้ เปียกนี่ตัวเล็กก็จริงแต่ตาดุดันน่ากลัวนะ แล้วมีขนอะไรด้วยนี่ขนอะไรตรงนี้ฮะก็ก็ก้นมูกโอ้ขนจมูกเออนี่ขนอะไรอีกเนี่ยก็ก้นคาง จักกะจี้ดีนะดีว่านังไอ้เกาอีบข้าลุยอะแล้ว เอ๊ะมีขนเยอะนี่ขนอะไรอีกเนี่ยก้นพุงโอ้เยอะดีไม่มีอีกลวงเลยไม่ ไอ้นู่นมีเอ๊กว่านี้เยอะหนู